หืม
วันนี้ใครไปซื้อไอติมมาลูก
ใครไปซื้อไอติมคะ
ตา
ตาตา
ตาตากับใครคะใครไปซื้อเองใครคะ ใครซื้อไอติมคะ
จู
ใครซื้อใครซื้อ
เยอะ
ชื่อนี้
ใครซื้อเค้กค่ะบอกสิคะ
อ
ใครซื้อืคะเมื่อกี้ยังบอกเลยได้เลยใครซื้อคะไหนบอกพ่อสิ
ม อื ม
ใครไปซื้อติม
ใครไปซื้อติมมาลูกใครไปซื้อติมมาวันเนี้ย
คุณกับแม่ไป
เอาเหรอลูกอืมอร่อยไหม
ไป
อร่อย
อย่าอย่ายอมแต่กินนะกับแม่นะ
หืม พ่อไม่ยอมกินนะพี่คุณเนี่ย หืม
วันนี้ก็ตาป้อนทั้งเช้ากลางวันอ่ะคุณอ่ะ
หืม
กินนั่นน่ะข้าวผัดอ่ะข้าวผัดเมื่อเช้าอ่ะ
ชอบไหมลูก เคสชอบไหม
อ๋อไม่เห็นเมื่อเช้า
ชอบไหม
ตากับอ๋อตาของคุณน่ะเหรอ
ชอบหมูชอบนะชอบนะ
เออผัดคะน้าไงข้าวผัดคะน้า
เพราะว่าไฟล็อกเสียงดังมาก
ฟ้าร้องเสียงดังเหรอลูก
วันนี้โดนยายตีบอกพ่อสิว่าทำไม
เอา
น้ำเข้าปาก
เอาเอาอะไรเข้าปากนะ
น้ำเข้าปาก
เอาเข้าปาก
แล้วยายเจี๊ยบตีกี่ที
สองตี
ว้า
หนักตีหนักเลย
ย ตีหนักเลยว้าย
แล้วบอกว่าวันไหนวันนี้ทำไม
เอาเคสเคสเคสเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะโดนนะเดี๋ยวจะโดนนะมือเข้าปากเนี่ยฮะฮะฮะ
แล้ววันนี้ทำไมวันนี้จะไม่นอนกับใครนะ
มือเข้าปาก
วันนี้ก็จะไม่นอนกับยายเจี๊ยบเพราะว่ายายเจี๊ยบตี
จะนอนตีจะนอนกับพ่อโจเลย
อื ม ใครไปซื้อไอติมมาลูกใครไปซื้อไอติมมา
เดียวเลย
นอนคนเดียวเลยเหรอ
ตาตาไปซื้อมาเหรอลูกแล้วใครไปด้วยเคสไปด้วยไหม
แม่ไปด้วย
ไปด้วยอ๋อ
แม่ไปทำงานเลยไม่ได้ไปด้วย
แล้วตาให้
เจ็บลูกอย่าทำแม่สิ
ขับรถผ่านให้ดูอะไรนะลูก
พ่อ พ่อ
ให้ให้ให้คุณดูอะไรนะน้ำอะไรนะ
หืม
ตาขับรถผ่านให้ดูอะไรนะ ให้คุณจะดูอะไรนะ อะไรนะ
อืมอืม
น้ำน้ำตกแล้วก็กัดน้ำปูด้วย
เอาเหรอมีน้ำตกแล้วก็น้ำพุด้วยว้าวใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่ปะใหญ่ด้วยเหรอเคสชอบไหม ชอบอีกอืมไปอีกไหม ไปอีกอ๋อไปอีกไปอีกอืม
อืม
เงือไปที่ไหนมาลูก เอ้า
มันฟังนี่ก็ฟังปากยายได้แล้ว
อืม
เออ
ดูดู
ดูดูแล้วไม่ไม่ดูลูกกินไปลูกอืม
เอาหนูอีกไหม
ว่า